โอ้ยละนอ คดีความยังคืบข้านไปทางหนาเขมรกัมพูชา ยังหาเรื่องบ่ลดหย่อน เอ่ย ยังมีอยู่หลายตอนบอนเขมรกัมพูชาหวังสิมายื้อแย่งแทรกแซงเขา อยู่บ่เศร้า อยู่บ่เศร้า เอ้ย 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 เทื่อนี้มาฟังกันต่อไว้คดีใหญ่ครั้งที่สองให้เฮาจับตามองมาสอยกันอย่างเต็มที่ คือวันที่18กรกฎาคมพ.ศ. 2551นั่นยังมีมาเพิ่มเติมความขึ้นมาใหม่ หลังจากได้ปราสาทพระวิหารขึ้นไปเป็นมรดกโลกแล้วเขมรได้ฝ่ายเดียวมันยังคิดโลภเลี้ยวสิมายึดดินแดน 4.6 ตารางกิโลเมตรเฮ็ดให้เฮานั้นเจ็บซ้ำย้อนผู้นำสมัยนั้นมีนำกันอยู่สอง สื่อ โอ้ยได้ให้ความร่วมมือเส้นละแผน MOU ปี 43 ฮอด 44นั่นละเจ้าโอสิขอเว้าดอกสู่ฟัง MOU นั่นละเป็นที่ตั้งคดีใหม่ขึ้นมาเสริม กัมพูชาเพิ่มดินแดนเข้ามานำสิยึดครองเอาไว้ 4.6 ตารางกิโลเมตรจากให้เฮานั้นยอมให้บริเวณรอบปราสาทตามแผนที่มาตราส่วน1ต่อ200,000นั่นละเจ้าโอสิเอาให้ดอกแก่มัน มาตราส่วนหนึ่งนั้นครอบคลุมฮอด6จังหวัดเด้อทานเด้อจากอุบล ศรีสะเกษสุรินทร์จนมาถึงบุรีรัมย์ อยู่เขตแดนอีสานใต้ ยับลงไปตามขันจันทบุรีฮอดตราดมันยังคิดบังอาจรวบเอาไทยอีกซ้ำนำความขึ้นไปสู่ศาล รัฐบาลไทยเฮาเป็นอย่างบ่ต่อต้านยอมให้ผ่านมาหลายปี เอกสิทธิ์เฮายังมี แต่ก่อนมาสงวนไว้ หรือตั้งใจสิยอมให้เขาเอาไป เพื่อประโยชน์โปรดประกาศให้แจ่มแจ้งแถลงข้อดอกต่อไป ประชาชนก็สิได้บ่เกิดคุณเครื่องใจ ผืนแผ่นดินของไทยปู่ย่าเฮารักษาไว้ บ่ให้ไผนั้นมาแย่งสิ่งเอาได้ง่าย ง่ายเอ่ย สายเลือดไทยยังเข้มข้นโดนมาแล้วบ่จืดจางเขมรกัมพูชาสั่งสิมาอวดอ้างวางอำนาจเอาดินแดนไทยเฮายังห่วงแหนเหตุจังใดสิยอมใด บอกกันไปเด้อลุงป่าเอาอาหน้าเบาบัดนี้ตกถึงข้าวเฮาต้องลุกขึ้นสู่ดูแลบ้านไว้ซอยกัน เฮารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ว่านั้นต้องกู้ชาติด้วยศักดิ์ศรี แผ่นดินไทยอุดมดีมีทรัพย์สินหลายล้นประชาชนนั่นสิเป็นสุขได้อาศัยกันมันแกนบ่ยอมเสียดินแดนเป็นจังใดก็ต้องสู้ดูแลไว้เป็นอย่างดีปัจจุบันสุมือนี้เขมรตำหวังทำลายใส่เล่ห์กลหาอุบายทุกวิธีมันหวังใด เขมรไปปรับฟื้นคดีความขึ้นมา ไม่เอ่ย โอ้ยอยากได้แผ่นดินไทยจังหาทางพลิกฟื้นคดีขึ้นแล้วเปลี่ยนแปลง มันนำความขึ้นแจ้งแต้มแต่งขึ้นมาเสริมเติมความมา 4.6 ตารางกิโลเมตรอยู่เขตแดนเฮานี่มีหลักฐานนำมาอ้างแผนที่ทางฝรั่งเศสบอนเป็นเขตฉีดกันสันปันน้ำนั่นบ่เอา พี่น้องเอ๋ยขั้นแม่นเฮาอยู่นิ่งบ่หาสิ่งสิเป็นธรรม นำหาความเป็นจริงลุกขึ้นมาปกป้อง ไทยทั้งผองเฮาต้องสู่มาดูแล พื้นที่เอ่ย มาตอบแทนคุณความดีบรรพบุรุษปู่ย่าเฮาตั้งแต่เขาเพิ่นเคยเฝ้ารอกยึดครอง อีกบ่ดนเด้อพี่น้องตามฟังข่าวนำเสนอคือวันที่15ถึง19เดือนเมษายนปีพ.ศ. 2556เพิ่นยกมาเป็นปีนี้ สิมีการขุดค้นพิจารณา คดี ไม่ เอ่ย ฮอดปลายปีพ.ศ. 2556สิตัดสินยกให้ไผสิได้ดอกยึดของ ลูกมาเด้อพี่น้องบ่ต้องห่วงมาท่วงสิทธิ์ญาติสหายมวลมิตรมาซอยกันปกป้องแผ่นดินถ้ำแผ่นดินทองของเจ้าไทยเฮามีไว้สิยอมให้เขมรไป ได้อยู่บ่นอละมู เอ้ย โอ้ยเป็นจังไดเฮาต้องลุกขึ้นสู่ดูแลไว้เพื่อลูกหลานพวกหมู่เฮาต้องขึ้นมาคัดค้านในเต็มที่อย่าหนีไป แผ่นดินไทยเป็นของเฮา อย่าให้เขานั่นมาแย่งสิเป็นแดงเหลืองแหล่ลูกมาแม่ม่วนหมู่อย่าให้เขามาข่มขู่ถึงข้าวแล้วก็ต้องสู่มาปกป้องดอกซอยกันประเทศชาติว่านั่นเป็นเรื่องใหญ่เด้อไทยเฮา อย่าสุเมาแต่เถียงกันสิบันทอนนอนนิ่งเทิงผู้หญิงชายพร้อมหลอมดวงใจขึ้นมา ใหม่ ประเทศไทยนี่บ่แม่นของไผ เป็นของเฮาเด้อทุกทานรัฐบาลอย่าได้อยู่นิ่งๆหาความจริงเหตุให้ใด แผ่นดินไทยมรดกล้ำค่า รักษา ไว้ แม่นละสวยกัน ขนาดแล้ว อย่าได้มา อย่าได้มา